สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่วง Thailand I Love You นะคะ วันนี้ค่ะจะพามาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นดินแดนแห่งศิลปินค่ะนะคะ เรียกว่ามีความหลากหลายนะคะ ทั้งเพลงพื้นบ้านนะคะ ก็มีศิลปินที่หลากหลายนะคะ อย่างเพลงฉ่อย เพลงอีแซวนะคะ หรือว่าศิลปินที่ร่วมสมัยค่ะ ที่สุพรรณบุรีนี้ก็เรียกว่าไม่เคยขาดแคลนนะคะ ไปดูคลิปนี้กันค่ะ
มามารำวงกัน สร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องกัน เชื่อมใจไมตรีน้องพี่โค้งลำ
ค่ะนะคะ สังเกตนักร้องนำค่ะ นักร้องนำนะคะ แล้วก็นะคะ วงที่อยู่ข้างหลัง อันนี้เป็น เป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็ท่านรองผู้ว่านะคะ เห็นไหมคะว่าความเป็นศิลปินนี่อยู่ในสายเลือดจริงๆ เพลงนี้ไม่ได้ลิปซิงค์นะคะ เพลงนี้ร้องจริงๆค่ะนะคะ ซึ่งในวันนี้ทำไมดิฉันต้องพูดถึงเรื่องของความหลากหลายนะคะ ของศิลปินที่สุพรรณบุรีนะคะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะ ที่สุพรรณบุรีนั้นได้ผ่านการคัดเลือกค่ะ เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะ เพื่อจะไปเข้าการพิจารณาของทางยูเนสโกค่ะ ให้เป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกประจำปีนี้ค่ะ สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะนะคะ เราก็จะมาคุยกับนักร้องนำ <laughs> นะคะ เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ท่านผู้ว่าณัฐภัทรสุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีครับคุณวีนาครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ลิปซิงค์เลยนะคะ อันนี้เป็นเสียงร้องจริงเลย
ไม่ได้ลิปซิงค์ครับ ก็เป็นเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเมื่อตอนที่ปี
<chuckles>
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เราจะประกวดเราเราเข้ารับการคัดเลือกด้วยนะครับ จะเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโก ก็อยากให้เพลงนี้สื่อออกไปถึงพี่น้องประชาชนชาวสุพรรณบุรี ได้ฟังกันเรื่อยๆ แล้วบอกจุดประสงค์เพลงนี้ก็คือเราอยากมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน เราเคยสมัครเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ แต่อันนั้นเหมือนว่าเป็นการลองลองลองชิมลางดูว่าการจะเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วหนึ่งในนั้นก็คือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน แต่พอพอเรามาดูว่าผมเนี่ยไปไปพื้นที่เรื่อยๆนะมารับราชการแล้วก็ไปพื้นที่เราไปงานเนี่ยพอพี่น้องชาวชาวสุพรรณบุรีเขามีงาน
ค่ะ
แล้วมันจะมีเพลงรำวงครับคุณวีนาฮะแต่เพลงรำวงน่ะมันจะเป็นเพลงรำวงที่รำวงสระบุรีบ้างรำวงแบบอื่นบ้าง
ค่ะ
ผมก็เลยหารือกับทาง
ค่ะ
วิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีซึ่งมีอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถ หลากหลายนะครับก็ไปเปิดเผยว่าเนี่ยถ้าเรามีเพลงรำวงของสุพรรณบุรีสักเป็นของตัวเองเนี่ยจะทำให้เกิดความภาคภูมิใจและก็เป็นอัตลักษณ์ของสุพรรณบุรีแล้วมันก็จะมันก็จะสอดคล้องกับที่เรากำลังจะเดินไปเพื่อ
ค่ะ
สมัครเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกเพลงนี้จึงเกิดขึ้นมาครับพออาจารย์แต่งบอก ท่านผู้ว่าร้องเองผมว่าผมผมก็คนสุพรรณเหมือนกันผมก็คนสุพรรณผมร้องผมร้องได้ครับ
นี่ ค่ะ
ก็เลยให้ท่านให้ท่านรองผู้ว่าทั้งสามท่านที่อยู่ด้านหลังผมในในภาพคลิปเมื่อสักครู่นะครับมามาร้องมาร้องกันครับตอนนี้เพลงเพลงนี้ก็เป็นที่รู้จักกว้างขวางในสุพรรณบุรีหลังจากผ่านมาสองปีนะครับทั้งในกลุ่มของเด็กๆที่อยู่ตามโรงเรียนต่างๆเพราะเราก็มีการสอนเรื่องศิลปะการการร้องการรำด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุที่เอาไปใช้ออกกำลังกายนะครับหรือว่ากลุ่มแม่บ้านต่างๆที่เขามีมีมีวงดนตรีมี
ค่ะ ค่ะ
ทุกทุกทุกเชื้อชาตินะฮะของเรามีทั้งสิบเอ็ดชาติพันธุ์เนี่ยทั้งสิบเอ็ดชาติพันธุ์ก็ได้รับเอาเพลงนี้ไปแล้วก็ไปคิดท่ารำของตัวเองครับตอนนี้เรียกว่าเพลงรำวงสุพรรณบุรีก็จะ
ค่ะ
กระจายไปทั่วทั้งจังหวัดสุพรรณบุรีก็เกิดการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนตามแนวทางที่องค์การยูเนสโกเขาเขาได้กำหนดเอาไว้นะครับคุณวีนาครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นเพลงฮิตของสุพรรณแล้วนะคะ สำหรับเพลงนี้นะคะ รำวงสุพรรณบุรีนะคะเอ่อ
ครับ
ฝึกร้องกันนานไหมคะท่านผู้ว่า
ไม่นานครับไม่นานนะก็ไป
นี่
คือคลิปมาแล้วก็ไปไปที่วิทยาลัยนาฏศิลป์เลยไปฝึกกันตรงนั้นนะครับก่อนสัก
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็เข้าห้องอัดไปเลยครับ
โอ้โฮ เยี่ยมมากเลยนี่เห็นไหม
แต่เราก่อนก็
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็คือ มันก็มีการมีหลายๆมีหลายๆเพลงที่เราคิดว่าเออเราจะมาร้องมามาทำเป็นอัตลักษณ์ของสุพรรณบุรีแต่สุดท้ายพอเราได้เพลงนี้
ค่ะ
มันทำนองมันคล้ายๆกันฮะเพลงรำวงก็จะร้องไม่ยากครับร้องไม่ยากครับ
ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะ ที่ได้รับคัดเลือกจากประเทศไทยนะคะ ทีนี้อยากหา ให้ท่านผู้ว่าได้ ได้เล่าให้พวกเราฟังกันหน่อยนะคะว่า ความเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกนะคะ ที่เขากำหนดเอาไว้เนี่ยนะคะ มัน มันครอบคลุมแค่ไหนอะคะ มันคืออะไรอะคะ?
เรื่องเมืองสร้างสรรค์เมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกเนี่ยเขาก็กำหนดว่า เมืองที่จะสร้างสรรค์เนี่ยมันต้องเป็นการร่วมมือของชุมชนท้องถิ่นคือพี่น้องประชาชนในชุมชนเองเนี่ยต้องมีความร่วมมือกับภาครัฐด้วยเพื่อที่จะร่วมกันเนี่ย
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงขับเคลื่อนในเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจโครงสร้างทางสังคมหรือว่าสภาพแวดล้อมต่างๆโดยใช้ ประวัติศาสตร์ประวัติของชุมชนนั้นๆวัฒนธรรมประเพณีต่างๆเนี่ยเอามาขับเคลื่อนเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของโอกาสทางด้านเศรษฐกิจโอกาสทางด้านการอนุรักษ์หรืออะไรก็ตามซึ่งทางยูเนสโกเนี่ยจะแบ่งเมืองสร้างสรรค์เนี่ยมีเจ็ดสาขาด้วยกันครับมีตั้งแต่สาขาการการออกแบบนะครับในสาขาอาหารสาขาการดนตรีสาขาวรรณกรรมสาขาภาพยนตร์สาขาศิลปะซึ่งเมืองไทยเราเนี่ยตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบแปด มาเนี่ยภูเก็ตได้เป็นเมืองแรกที่เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารนะครับขององค์การยูเนสโกเรามีแล้ว
ค่ะ
สามสาขาครับมีด้านอาหารคือที่ภูเก็ตก็แล้วก็ที่เพชรบุรีล่าสุดเมื่อเมื่อปีหกสี่นะครับแล้วก็เมืองด้านออกแบบก็เป็นกรุงเทพมหานครส่วนเมืองด้านศิลปหัตถกรรมก็มีสองเมืองคือเชียงใหม่กับสุโขทัย
ค่ะ อืม
เราได้สามสาขาห้าเมืองครับแต่เมืองดนตรียังไม่มี ยังไม่มีในประเทศไทยนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีเราก็คิดว่าเราอยากเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกเราเลยสมัครมาตั้งแต่ปีหกสองดังที่นำเรียนไปครับแล้วก็ปีหกสี่แล้วก็ปีนี้ปี
อืม ค่ะ ค่ะ
ครั้งที่สามปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเราก็ได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการยูเนสโกประจำประเทศไทยเขาจะเลือกปี ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะเลือกไม่เกินสองเมืองครับเมืองต่างๆในสุพรรณในในประเทศไทยเนี่ยสมัครกันเข้ามากรรมการก็จะต้องคัดเลือกให้เสนอไปที่องค์การยูเนสโกเพียงสองเมืองเท่านั้นนะซึ่งปีนี้ก็จะเป็นจังหวัดเชียงรายแล้วก็จังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดเชียงรายก็เป็นเรื่องของการสาขาด้านการออกแบบครับส่วนสุพรรณบุรีก็เป็นสาขาด้านการดนตรีครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีเอ่อเมืองสร้างสรรค์นะครับผมจะติดเรื่องดนตรีอยู่เรื่อยเพราะสุพรรณ
อ๋อ ประเทศไทย ค่ะ อ๋อ ค่ะ <chuckles>
เราจะทำสาขาด้านดนตรีอย่างเดียวแต่เป็นเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโกที่อยากจะให้
ค่ะ
ชุมชนทั่วโลกเนี่ยได้หันกลับมาดูจุดแข็งของตัวเองในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมต่างๆว่าตรงไหนมีจุดแข็งบ้างแล้วก็เอามาเอามาเอามาปรับปรุงฟื้นฟูหรืออนุรักษ์อย่างน้อยก็ได้ถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยมันต้องมีการอนุรักษ์มีการรวบรวมและแล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดให้มันดีขึ้นผมว่าคิดว่าตรงนี้มันเป็นจุดประสงค์ขององค์การยูเนสโกที่อยากจะรักษาของเดิมที่มันมันมีอยู่แล้วในชุมชนต่างๆทั่วโลกแล้วนำมาเอามาพัฒนาให้เหมาะกับยุคเหมาะกับสมัยเพื่อเป็นเปิดโอกาสให้กับชุมชนนั้นๆได้ได้มีโอกาสที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้นครับคุณวีนาครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ว่าคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ คือตอนนี้เราได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วเนี่ยนะคะ ขั้นตอนต่อไปที่จะไปสู่เวทีของยูเนสโกอะค่ะนะคะ มีกำหนดระยะเวลายังไงบ้าง แล้วก็ในการเตรียมความพร้อมของสุพรรณในขั้นตอนต่อไปเนี่ย มัน มันมีลำดับอะไรยังไงบ้างอะคะ
ครับในในในขั้นตอนที่เราทราบคร่าวๆนะครับคือเขาจะตรวจประเมิน แอบดูเรา อาจจะผ่านทางสื่อต่างๆหรือข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ เมืองสุพรรณบุรีว่าเหมาะสมเข้าข่ายที่จะเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีของขององค์การยูเนสโกของเขาหรือเปล่านะครับก็คิดว่าภายเนี่ยช่วงนี้เขาเริ่มดูแล้วครับพอเรา
ค่ะ
ทางประเทศไทยประกาศไปว่ามีเมืองใดบ้างก็ส่งไปที่ ยูเนสโกที่ปารีสปารีสนะครับเขาก็คงจะเริ่มดูผลงานแล้วคาดว่าประมาณเดือนตุลาคมหรือต้นพฤศจิกายนเนี่ยก็คงจะทราบว่ายูเนสโกเนี่ยจะคัดสรรให้เมืองไหนบ้างในโลกโลกของเราเนี่ยในประเทศต่างๆเนี่ยได้เป็นเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกบ้างซึ่งพอมาถึงตรงนี้เราก็จะต้องทำงานให้หนักมากยิ่งขึ้นการเตรียมตัวเรื่องเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีของสุพรรณบุรีเนี่ยอย่างที่เรียนไปว่าเราก็เตรียมกันมาเรื่อยๆนะครับเตรียมมาเรื่อย
ค่ะ
ทำมากขึ้น เยอะขึ้นก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเริ่มจากเพลงรำวงสุพรรณบุรีอย่างที่ทางคุณวีนาและทีมงานได้เปิดคลิปไปอันก็เป็นจุดจุดเริ่มต้นอันหนึ่งที่ว่าให้ทุกคนมามีส่วนร่วมมาช่วยกันคิดช่วยกันทำว่าเราจะทำยังไงเรายังขาดอะไรบ้างเราจะต้องเติมอะไรเพื่อให้ใน
ค่ะ
เราเราได้รับการพิจารณาจากองค์การคณะกรรมการยูเนสโกของประเทศไทยก่อนว่าเห็นถึงความสำคัญของเรานะเราพอเราไปรวบรวมแล้วเราก็เห็นว่าสุพรรณบุรีเนี่ยเรามีดนตรีหลากหลายสาขาถ้าอาจารย์เจนภพจบกระบวนวันบอกว่าสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นเบญจภาคีดนตรีสุพรรณเบญจก็คือห้า ห้าสายทานดนตรีฮะตั้งแต่เพลงไทยเดิมเพลงเพลงพื้นบ้านเพลงอีแซวเพลงอะไรเนี่ยฮะที่เป็นเพลงเพลง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เพลงเพลงลูกทุ่งซึ่ง ทุกท่านในประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อทั้งราชาราชาลูกทุ่งราชินีลูกทุ่งอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับสายันสัญญาพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยคิดว่าคนไทยทุกคนคงจะจำกันได้นะอันนี้สาขาลูกทุ่งสาขาเพื่อชีวิตนะครับน้าแอดคาราบาวอย่างนี้ครับก็มีคน
ค่ะ
คนก็ยังจำท่านได้หรือสติ สตริงร่วมสมัยตูนบอดี้สแลมกันเดอะสตาร์อะไรนี้ก็คนสุพรรณนะครับก็เราก็เห็นว่าเราเป็นจากภาคีเรามีพร้อมเราก็รวบรวมรวบรวมอันนี้เป็นงานที่เราทำต่อทำทำกันมานะครับแล้วก็เรื่องกิจกรรมเราก็ต้องสร้างกิจกรรมให้มากยิ่งขึ้นกิจกรรมต่างๆที่เป็นของสุพรรณบุรีเนี่ยเราจะสอดแทรกด้านการดนตรีลงไปดนตรีในสวนดนตรีในการประชุมดนตรีในร้านอาหารแล้วก็ขอความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆเพราะมันก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ของทางยูเนสโกว่ามันต้องมีส่วนร่วมของชุมชนในพื้นถิ่นด้วยทุกคนต้องมามีส่วนร่วมด้วยกันอันนี้เราทำมาแล้วนะครับแต่ที่เราจะต้องทำเพิ่มเติมเพิ่มเติมต่อไปก็คือในเรื่องหนึ่งเลยในเรื่องของกิจกรรมที่เราจะต้องทำให้มันเด่นชัดและมันมันเป็นเหมือนอ่าอ่าเป็น
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
คือเราเราเราถูกคอมเมนต์ว่าเราทำเหมือนเป็นในท้องถิ่นของตัวเองเราต้องเหมือนเปิดกว้างออกไปสู่นานาประเทศให้มากยิ่งขึ้นตรงนี้กิจกรรมต่างๆที่เราทำมาเยอะแยะมากมายเนี่ยเราต้องมีทีมงานทีมงานที่เก่งมีเรื่องภาษาเราต้องสื่อสารเรื่องภาษาอังกฤษเรื่องเว็บไซต์เพจต่างๆของสุพรรณบุรี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
Creative City Music เนี่ยให้มันมี
ค่ะ
คนคนต่างชาติได้อ่านแล้วได้เข้าใจว่าสุพรรณบุรีเรามีอะไรตอนนี้อาจจะเป็นคนสุพรรณเองหรือว่าคนคนในประเทศไทยที่เขาเขารู้ว่าสุพรรณบุรีเนี่ยมีกิจกรรมเรื่องดนตรีอะไรบ้างแต่ว่าถ้าเป็นคนต่างชาติเขามาดูเนี่ยเขาก็อาจจะไม่เข้าใจเขาเห็นแต่ภาพหรือว่ามีภาษาอังกฤษเพียงเล็กืๆน้อยๆเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเข้าใจตอนนี้อันนี้
อ๋อ อ ม ค่ะ
กิจเรื่องกิจกรรมตรงนี้เราจะต้องตั้งทีมงานขึ้นมาเรากำลังตั้งสำนักงานเรียกว่าสำนักงาน เมืองดนตรี ของสุพรรณบุรีครับสำนักงานเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีของสุพรรณบุรีตอนนี้เราก็ได้ได้ห้องแล้วแล้วเราก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมาแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่าย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเมื่อเช้านี้ก็ประชุมกันเบื้องต้นนะว่าเราควรจะมีฝ่ายไหนบ้างแล้วเราจะเริ่มขับเคลื่อนแล้วก็ขอความร่วมมือในการสร้างการรับรู้ที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นในส่วนของจังหวัดสุพรรณบุรีพอเข้ามาจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านจะต้องเห็นว่าอะไรที่เป็นเอกลักษณ์อย่างน้อยป้ายประชาสัมพันธ์และเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีหรือว่าตัว ประติมากรรมต่างๆซึ่งตอนเราก็เริ่มทำกันบ้างแล้วนะครับตัวประติมากรรมที่เป็นคนเล่นดนตรีหรือเป็นเป็นช้างถือ เครื่องมือเล่นดนตรีต่างๆจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ตรงไหนเขาเขามีความสามารถและในเรื่องงบประมาณที่จะสนับสนุนตรงนี้ได้และมีพื้นที่ที่เป็นสาธารณะต่างๆที่
ค่ะ อืม
ช่วงเย็นๆวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยในสุพรรณบุรีเนี่ยก็จะมีบางพื้นที่ที่มี ศิลปินไม่ว่าจะเป็นเด็กๆหรือว่าเป็นคนสูงอายุเนี่ยเขาก็จะไปไปไปร้องไปเล่นนะฮะแสดงให้ดูถ้าใครเคยไปตลาดสามชุกร้อยปีก็จะเห็นว่าจะมีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่เป็นตรงอยู่ตรงกลางตลาดสามชุกร้อยปีของเราจะเปิดเวทีให้กับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นัก นักนักดนตรีของสุพรรณบุรีได้ไปแสดงส่วนของจังหวัดสุพรรณบุรีเองเนี่ยมีนาวาภิกขาจารย์ไม่ว่าไม่ทราบว่าคุณวีนาเคยได้ยินหรือเปล่านาวาภิกขาจารย์พายเรือทางน้ำตักบาตรตักบาตรทางน้ำนะครับที่สวนกล้วยวัดป่าเลไลมีทุกเสาร์อาทิตย์เลยเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดนาฬิกาเราก็เปิดเวทีกลางน้ำเราสร้างเวทีขึ้นมาให้ทางวัดสร้างเวทีขึ้นมาแล้วก็ให้นักดนตรีจากโรงเรียนจากชุมชนต่างๆที่เขามีจิตอาสามามาเล่นดนตรีไทยกันแต่ตอนเช้าเพื่ออ้างบรรยากาศเพราะตอนนั้นเนี่ยคือผมผมผมคิดว่านักดนตรีเราเยอะมากแต่เวทีเวทีการแสดงเนี่ยไม่ค่อยได้มีในช่วงโควิดนะครับในช่วงโควิดการแสดงอะไรเขาก็ไม่ค่อยได้แสดงทำให้กำลังใจในการที่จะฝึกซ้อมเนี่ยมันมันหดหายลงไปก็เลยว่าเรามีเวทีไหนเราก็ไปจัดให้ศิลปินในสุพรรณบุรีของเราเนี่ยได้ไปแสดงออกเขาจะได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็มีความภาคภูมิใจในความสามารถของเขาครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำให้มากขึ้นคือหนึ่งในเรื่องของการทำให้เป็นนานาชาติมากขึ้นในเรื่องของการสื่อสารนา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 ชาติแล้วก็สองในเรื่องของการสร้างการรับรู้ให้มากยิ่งขึ้นซึ่งตอนนี้
อืม ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชาวสุพรรณพอพอรับทราบแล้วนะแต่ก็อยากให้คน คนไทยด้วยได้รับทราบว่าสุพรรณบุรีเราเป็นตัวแทนของประเทศไทยเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกอยากได้กำลังใจจากพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับเข้าไปใน Facebook เข้าไปในเพจของสุพรรณบุรีเอ่อ City of Music นะครับแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามอะไรเนี่ยให้กำลังใจเพื่อให้คณะกรรมการใน
ค่ะ
ที่ส่วนกลางของเอ่อของของยูเนสโกเองเนี่ยเขาได้เห็นว่าสุพรรณบุรีเนี่ยมีคนรู้จักมากมากมายจริงๆในในเมืองไทยเนี่ยก็เห็นว่าสุพรรณบุรีเราน่าจะเหมาะที่จะเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีของประเทศไทยก็อยากฝากพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่ที่ได้เข้ามาชมเพจของ เฟซหรือช่องทางการสื่อสารออนไลน์ของสุพรรณบุรีเรื่องสุพรรณบุรี Creative Music City อะไรของเราเนี่ยให้ใช่ท่านเห็นแล้วท่านไปกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับกดกดติดตามก็ได้ครับเพื่อช่วยกันนะครับให้ทางกรรมการเขาได้เห็นว่าเออเรามีความพร้อมสำหรับเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ว่า เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ว่าบอกว่า คือยูเนสโกเองเนี่ยก็บอกว่าในส่วนของท้องถิ่นอะไรของเราเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็ง แต่ว่าในระดับสากลเนี่ย ตรงนี้ที่ ที่เราจะเพิ่มความหนักแน่นเข้าไปอะค่ะนะคะ ก็คือจะใช้ช่องทางของ Social Media ที่จะให้ต่างชาติเขาเห็น แล้วมันจะมีกิจกรรมอะไรที่ต่างชาติเนี่ยสามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมได้ อันนี้ไม่ ไม่ทราบได้มีการวางอะไรตรงนี้ไว้หรือยังอะคะ
แล้วการมี อันนี้อันนี้ก็มีการคิดกันอยู่ครับเราต้องมีแผน
ค่ะ
มีแผนอย่างที่ผม
อืม
ได้ได้เรียนไปว่าคุณสมบัติในการเวลาสมัครเนี่ยเราต้องเสนอไปเลยว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้เขาเห็นเรามีอะไรอยู่และเราจะทำอะไรต่อไปถ้าเราได้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีของการยูเนสโกในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราลองทำแล้วครับไหว้พิธีไหว้ครูดนตรีโลกจัดที่วิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยเชิญจาก
ค่ะ อ๋อ
ศิลปินต่างๆที่เขามีการไหว้ครูคุณวีนาก็จะเห็นว่าหลายๆที่มีการครอบครูครับสุพรรณบุรีเนี่ยจะทำเป็นศูนย์รวมของการครอบครูทั้งหมดเชิญครูบาอาจารย์ทั้งทั้งหลายไม่ใช่เฉพาะในสุพรรณบุรีเราจะทำเป็นไหว้ครูดนตรีโลกเรา
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำมาแล้วนะครับทำมาแล้วเมื่อเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมเดือนโทษฮะเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะแล้วเราก็จะมีแผนที่จะทำต่อไปนอกจากนั้นในเรื่องของวงดุริยางค์เนี่ยเราก็เชิญวงดุริยางค์จากต่างประเทศในปีช่วงปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยได้มาแสดงที่ โรงละครแห่งชาติภาคตะวันตกที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อเก็บเป็นผลงานของเราว่าเราพยายามที่จะไปนานาชาติและต่อต่อจากนี้ไปเนี่ยแผนงานเหล่านี้จะต้องมีเข้มข้นมากยิ่งขึ้นจะต้องเราจะต้องมีการติดต่อกับเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีด้านดนตรีของยูเนสโกซึ่งตอนนี้ก็มีน่าจะร้อยกว่าเมืองนะครับที่ผมไม่ทราบก็จะต้องเชิญเชิญเขามาร่วมตอนนี้ที่เราติดต่อไปเริ่มติดต่อไปบ้างก็มีลิเวอร์ลิเวอร์พูลของอังกฤษนะครับแล้วก็เมืองอัมบอนของอินโดนีเซียนะอันนี้เราก็จะต้องมีกิจกรรมร่วมกันครับคุณวินาครับ
อ๋อ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ ก็จะ ก็จะเป็นเหมือนกับอยู่ในปฏิทินท่องเที่ยวของแต่ละประเทศเลยนะคะว่า ถ้านึกถึงดนตรีก็ต้องนึกถึงสุพรรณบุรีด้วย เพื่อสร้างความเข้มแข็งตรงนี้ให้ยูเนสโกได้เห็นว่าเราทำจริง ๆ นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ระดับท้องถิ่นเท่านั้นนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าหากว่าเราได้รับเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกสุพรรณบุรีเนี่ยนะคะ ผลที่สุพรรณบุรีหรือว่าประเทศไทยจะได้เนี่ยมันคืออะไรอะคะ
ผมว่าสิ่งที่จะได้เนี่ยก็คือโอกาสครับโอกาสในเรื่องของการท่องเที่ยวโอกาสเรื่องการเศรษฐกิจด้วยนะครับถ้าเราเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีเครือข่ายเนี่ยร้อยกว่าประเทศเนี่ยเขาจะมีการการมาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนจัดกิจกรรมอย่างที่ผมผมได้เรียนไปพอเราจัดกิจกรรมเนี่ยเขามาเขามาสุพรรณบุรีผมเชื่อว่าเขาไม่ใช่มาเฉพาะเรื่องดนตรีอย่างเดียวเขาก็จะต้องมีเวลาที่ไปไปดูว่าสุพรรณบุรีเรามีอะไรตรงไหนบ้างที่ที่น่าน่าชมซึ่งเรามีเยอะแยะมากมายฮะสิ่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือศาสนาวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยพระใหญ่อู่ทองเนี่ยต่อไปตอนนี้คนก็เริ่มเริ่มรู้แล้วว่าสุพรรณบุรีมีพระแกะสลักหน้าผาที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณเราเราคิดว่าตรงนี้ก็จะยิ่งเปิดโอกาสให้คนได้เห็นภาพของสุพรรณบุรีได้มากขึ้นเพราะคนต่างชาติพออะไรมาไม่ว่าต่างชาติหรือคนคนไทยก็ตามคนในยุคสมัยนี้พอมาเขาก็ต้องเก็บภาพที่ประทับใจนะแล้วเขาไม่เก็บไว้ดูคนเดียวเหมือนเหมือนสมัยก่อนที่ผมเป็นเป็นเด็กๆเนี่ยคนจะรู้จักสุพรรณบุรีและรู้จักประเทศไทยที่มากยิ่งขึ้นแล้วเขาจะหลงรักสุพรรณบุรีผมคิดว่าถ้ามาสุพรรณบุรีผมคิดว่าหลายคนอยากจะมาซ้ำจากการที่ได้พูดคุยกับ แขกบ้านแขกเมืองที่ที่มาแล้วผมได้ไปต้อนรับนะครับเขาก็มีความประทับใจในในสุพรรณบุรีของเราเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราได้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีของยูเนสโกเนี่ย เราจะมีโอกาสที่คนต่างชาติต่างภาษาเนี่ยจะเข้ามาที่สุพรรณบุรีและเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยมากยิ่งขึ้นเพื่อมาดูในเรื่องของการกิจกรรมในเรื่องของศิลปะการดนตรีแต่เวลาที่เหลือจากนั้นเนี่ยเวลาที่เขาพอมีนอกจากมาทำกิจกรรมเรื่องการดนตรีแล้วเขาคงจะดูได้ดูอย่างอื่นๆที่มีอยู่ทั้งทั้งในสุพรรณบุรีเองและก็ที่จังหวัดอื่นๆที่ประเทศไทยเราก็มีของดีอีกมากมายมาจากต่างบ้านต่างเมืองมาเป็นหลายพันไมล์เนี่ยมาถึงประเทศไทยเขาก็คงอยากจะได้ไปสัมผัสกับประเทศไทยในในหลายๆจุดนอกจากเรื่องการดนตรีอันนี้ก็คิดว่าในในเรื่องเศรษฐกิจในเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะดีขึ้นนอกจากนั้นนะครับการตื่นตัวของชุมชนเองที่เราเรามี
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของภูมิปัญญาด้านการดนตรีเนี่ยมากมายแต่เราไม่เคยได้รวบรวมไว้ เราจะต้องได้รวบรวมไว้แล้วเพราะเราต้องรวบรวมและเอาไปโชว์ตอนนี้อยู่ในแผนที่เราเตรียมดำเนินการตรงนี้เองเนี่ยจะทำให้ภูมิปัญญาในเรื่องของการดนตรีศิลปวัฒนธรรมด้านการดนตรีของสุพรรณบุรีเนี่ยมันไม่สูญหายไปและมันก็จะคงอยู่คู่กับจังหวัดสุพรรณบุรีก็เป็นมรดกของคนไทยต่อไปครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ส่งแรงใจนะคะ ให้ชาวสุพรรณบุรีนะคะ ที่จะได้นะคะ ในการเตรียมความพร้อมนะคะ ที่เพื่อไปเป็นตัวแทนประเทศไทยเนี่ยเป็นอยู่แล้วนะคะ เพื่อไป เรียกว่าให้ได้เป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโกประจำปีนี้นะคะ ส่งกำลังใจให้กับคนสุพรรณบุรีทุกคนนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่ามากเลยนะคะ
ขอบพระคุณครับคุณวินครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับที่
ขอบพระคุณมากค่ะ
จะเป็นกำลังใจเชียร์ให้กับสุพรรณบุรีเราได้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ ก็อย่าลืมส่งกำลังใจนะคะ นะคะ เพื่อให้สุพรรณบุรีเนี่ยได้เป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก เพราะว่าผลประโยชน์ตามมาเนี่ยเยอะแยะมากมายทีเดียวกับภาพรวมของประเทศไทยนะคะ ก็ติดตามกันนะคะ ส่วนในช่วงนี้ค่ะนะคะ วันนี้รายการ Thailand I Love You ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
โอมาเถิดนากะไรแม่มา โอมาเถิดนากะไรแม่มา มากันแล้วจ้ะ เนอมาแต่ไกล ขอเชิญมาเที่ยวเมืองเนอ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 เออวิไล